ฉะนั้นท่านนบีบอกว่า ลายากุลอาฮะดุกุมอิมมะอะ ท่านอย่าเป็นบุคคลที่ เขาเอาอะไรเราเอาด้วยเนี่ยอิมมะอะเนี่ยหมายความว่าเขาทำอะไรฉันทำด้วย
มาชาอัลลอฮ์
อย่ากูลอานามาอันนาตเขาก็บอกว่าฉันเนี่ยอยู่กับสังคมเขา นะอินอาสนันนาสุอาซันตุถ้าคนเขาทำดีฉันก็ทำดีร่วมกับเขาไปด้วย ว่าอินอาซาอูอาซาตุถ้าคนเขาประพฤติชั่วสวนทางอัลลอฮ์รอซูลฉันก็สวนด้วย
อัลฮัมดุลิลลาห์
แต่ว่านบีบอกวัตตินูวะลากินวัตตินูอัมพุทธกุมท่านทั้งหลายจะต้องเตรียมตัวนะจะต้องให้มีความมั่นคงต่อตัวของท่านหมายความว่ายังไงอินอาซานันนาสุถ้าคนเขาทำความดีอะอันตุซินูการที่ท่านจะต้องทำความดีกับเขาไปด้วยว่าอินอาซาอูถ้าคนเขาประพฤติชั่วอันตัจตนิบูอิซาอัตหุมการที่ท่านจะต้องห่างไกลจากความชั่วเหล่านั้นอย่าอยู่ในสภาพที่แยกไม่ออกเป็ดหรือคน
ลา
เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเมื่อสร้างเรามาแล้วนะ ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้เชื่อ แบบมักง่ายนี่ไงเขาบอกว่าลัมมาคอลกอนอินซานุกัรรอมะฮูอาลาซาอิริมัคลูกอตบิอักลินวะบินอักลิวัตตัมฮีดในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาแล้วอัลลอฮ์ได้ให้เกียรติแก่มนุษย์เนี่ยเหนือกว่าบรรดาที่ถูกสร้างต่างๆ
มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์
เหนือกว่าบรรดาสัตว์
อัลฮัมดุลิลลาห์
ด้วยอะไรด้วยกับสติปัญญาและการแยกแยะ
อัลฮัมดุลิลลาห์
เพื่อจะเป็นการวัดว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูกอะไรสวยอะไรน่าเกลียด
อัลฮัมดุลิลลาห์
อะไรฮะลาลอะไรฮารอมอะไรชิริกอะไรบิดอะห์
อัลฮัมดุลิลลาห์
นะ วะละกัตตะละบัลลอฮุอิลัลอินซานอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นได้ใช้สติปัญญา